สวัสดีค่ะ ใครที่มีปัญหาผุพองมีแผลเรื้อรังนะคะ คันคะเยอไปทั้งตัวนะคะ หรือว่าแพ้ภูมิตัวเองน้ำเหลืองไม่ดี หรือว่าสะเก็ดเงินนะคะ ยาน้ำสมุนไพรจีนช่วยได้ค่ะ นี่ก็รีวิวจากลูกค้าที่ใช้นะคะ จากที่แผลลามไปรักษาที่ไหนก็ไม่หายนะคะ แต่พอได้กินโหย่งเหิงนะคะ ผ่านไปแค่ สิบห้า วันนะคะ แผลก็แห้งนะคะ แล้วก็อาการคันก็ทุเลาลงนะคะ แล้วก็แผลไม่ลามนะคะ ก็เริ่มดีขึ้นนะคะ ก็รีวิวจากลูกค้าที่ใช้จริงนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ นางแบบที่เขาใช้แล้วเขาได้มาเผยแพร่นะคะ เพราะว่าเป็นวิทยาทานนะคะ ว่าวันนี้คนอื่นที่เจ็บปวดหรือคันนะคะ จะทรมานมาก นอนหลับไม่ได้นะคะ เพราะว่าคันคะเยอนะคะ แล้วก็แผลลุกลามไปต่อไปนะคะ แต่วันนี้นะคะ พอว่าเขาได้ตัดสินใจได้ดื่มยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงและทาด้วยนะคะ ถ้ายังไงนะคะ คุณก็ลองเปิดใจ ลองไปทดลองกินดูนะคะ แล้วคุณจะทราบเองว่าสินค้าเราดีหรือไม่นะคะ อย่างไรนะคะ แล้วร่างกายคุณจะตอบเองนะคะ นี่ก็รีวิวจากลูกค้านะคะ ดิฉันก็ได้ส่งไปตาม ออเดอร์นะคะ หรือว่าใครสนใจอยากจะได้ อยากจะดื่ม อยากจะกินก็ติดต่อสอบถามเข้ามา ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง หก ศูนย์ สอง เก้า นะคะ ดิฉันภิรญายินดีให้คำปรึกษาค่ะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่สั่งเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ วันนี้ถ้าท่านอยากสุขภาพดีสร้างได้เพิ่มภูมิต้านทานโรคให้กับตัวเองนะคะ
ส่งลูกค้านะคะ
อยู่ที่ไหนถ้าร่างกายเราไม่แข็งแรง
ส่งให้ลูกค้านะคะขอบคุณนะคะคุณลูกค้า
เราก็จะทำงานไม่ได้สุขภาพเราก็หงุดหงิดนะคะแต่วันนี้ถ้าคุณตัดสินใจ
ขอบคุณนะคะ ช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองใส่ใจสุขภาพนะคะ
รับ
เพิ่มภูมิต้านทานโรคนะคะป้องกันโควิดนะคะ
ยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงเหมือนมีหมอไปดูแลคุณถึงบ้านนะคะสามสิบกว่าท่านนะคะ
ตอนนี้โควิดมา หลายสายพันธุ์แล้วนะคะแต่ถ้าร่างกายเรามีภูมิต้านทานที่ดี
เพราะว่าในหนึ่งขวดมีตัวยามากกว่าสามสิบ ชนิดนะคะ
ก็จะทำให้ร่างกายเราไม่รับเชื้อโรคไม่รับเชื้อไวรัสนะคะ
เป็นตำรา ยาสมุนไพรจีนหยงเหิงที่มีตำนานมากกว่าห้าร้อยปีนะคะวันนี้ขอให้ท่านได้โชคดีแบ่งปันกันนะคะ
มีภูมิคุ้มกันดี สุขภาพก็ดีนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ